ดีค่ะ ampai พาเพื่อนๆมาชมวิวนะคะ จุดชมวิว ประตูสู่อิสานนะคะ นี่ ampai จะพาเพื่อนๆไปชมนะคะ ประตูสู่อิสานนะคะ ชมวิวบรรยากาศ ร่มรื่นมากเลยนะคะ ทุกคนนี่คือประตูสู่อิสานนะคะ มาเมืองโคราชนะคะ เราก็พาเพื่อนๆมาชมวิวซะหน่อยนะคะ นี่ที่นั่งเขาน่านั่งมากเลยนะคะ อากาศร่มรื่นเย็นสบายนะคะ บางท่านก็จะเอาเสื่อมาปูเอาเปมาผูก เพื่อที่จะนอนเปแล้วก็ชมวิวธรรมชาติ แม่น้ำลำคลองภูเขาแม่น้ำนะคะ ต้นไม้เขียวขจีสวยงามมากเลยค่ะ ampai ก็จะพาเพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นี่เลยจ้ะบรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศดีมากเลยค่ะพาเพื่อนๆชมวิวสวยงามนะคะ จุดชมวิวที่นี่คืออ่าประตูสู่อิสานนะคะ เมืองโคราชนะคะ ทุกคนค่ะเมืองโคราชหรือว่าเมืองนครราชสีมานะคะ นี่เลยจ้ะบรรยากาศดีมีแม่น้ำลำตะคองนะคะ เราก็ดูแม่น้ำด้วยดูภูเขาด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ หาโอกาสดูยากนะคะแบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เดินทางหรือว่าเราไม่มาท่องเที่ยวเราก็จะไม่เห็นนะคะ นี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ก็มีที่นั่งอ่าพักผ่อนหย่อนใจดูชมวิวได้นะคะอ่าบางบางบางครอบครัวก็จะเอาเสื่อมาปู แล้วก็เอาอาหารมานั่งทานตรงนี้ แล้วก็ชมวิวชมแม่น้ำชมภูเขาชมอ่าพื้นที่สีเขียวหมายถึงว่าต้นไม้นะคะค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ นี่เลยค่ะ เราก็อ่าถือโอกาสพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ แล้วก็พาเพื่อนๆมาท่องเที่ยวนะคะ เมืองไทยไทยแลนด์นะคะ ที่นี่คือไทยแลนด์ค่ะทุกคนค่ะ เมืองไทยของเราก็มีที่เที่ยวเยอะแล้วก็อ่าส่วนมากก็จะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้า ampai มีโอกาสก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวแบบนี้ประจำนะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสนะคะ นี่ดอกไม้ก็สวยๆนะคะ ดอกไม้สวยๆที่นั่งก็นี่เป็นไงคะ นี่ที่นั่งเป็นหิน เป็นหินเราก็นั่งแล้วก็สามารถดูแม่น้ำดูอ่าลำตะคองเห็นไหมมีเรือหางยาวไปด้วยเห็นไหมคะ เรือหางยาวกำลังแล่นไปทางนู้นเลยนะคะ เรือหางยาวเนี่ยเรามาพอดีเรือหางยาวมาพอดีเลย นี่เป็นไงคะธรรมชาติมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ มีโอกาสก็แวะมาชมบรรยากาศสวยๆนะคะ ทุกคน นี่เป็นไงคะฝั่งนู้นนะคะ นี่ฝั่งนู้นก็สวยเช่นกันก็อ่ารู้สึกว่าจะมีอ่ามีบ้านหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งแม่น้ำลำตะคองนะคะ ทุกคนก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ประตูสู่อิสานของเรานะคะ นี่เลยจะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ก็เอามาฝากสำหรับทุกคนนะคะ โอเค bye bye.